สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับ วันนี้ก็ นำแนวทางการคำนวณตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างประจำงวดวันที่ สิบหก ทับสิบสองทับหกหก นะครับ ก็เป็นการ ลงครั้งที่สองในช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินของเรานะครับ สำหรับแนวทางก็เป็นการคิดคำนวณตัวเลข ในสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ก็จะ มีวิธีการคิดคำนวณที่ บอกที่มาที่ไปนะครับ ว่านำตัวเลขตรงไหนมาคิดคำนวณนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินของเรานั้นก็ เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะ คำนวณตัวเลขตามสไตล์ช่องของเรานะครับ ก็จะส่วนมากก็จะมีหกตัวเลขหรือว่าเจ็ดตัวเลขประมาณนี้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ สามารถนำแต้มรวม สองตัวบนสองตัวล่างนำไปลุ้นรางวัลก็มีโชคมีลาภนะครับ ตามที่ แสดงความคิดเห็นที่ผมอ่านมานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านผู้ชมที่นำสูตรตัวเลขไปใช้ในการนำไปลุ้นรางวัลนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็จะมีดังนี้ซึ่งตัวเลขที่มาบ่อยก็จะมีเลข หนึ่ง สอง และหกนะครับ สลับกันมานะครับ ตามสถิติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวเลขที่มาบ่อยก็คือ หนึ่ง สอง หก นะครับ ตามที่ผมสังเกต ซึ่งวันที่ สิบหกทับสิบทับหกหก ออก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก สองตัวล่าง สี่ สี่ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกหก ออก เจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สองตัวล่าง หก สาม สิบหกทับสิบเอ็ดทับหกหก ออก ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สองตัวล่างออก หนึ่ง สี่ หนึ่งทับสิบสองทับหกหก ออก สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สองตัวล่างออก เก้า หนึ่ง นะครับ วันที่ สิบหกทับสิบสองทับหกหก นี้ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งตัวเลขก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเลขวิ่งเลขเด่นก็คือ เจ็ดและแปดนะครับ ในงวดนี้ที่ทำได้นะครับ ถ้านำมา ไปประกบกับ หนึ่ง สอง หก ที่มาบ่อยก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับสูตรแต้มรวมสิบล่างบวกหน่วยล่างที่ สูตรนี้ขึ้นมานะครับก็จะใช้ตำแหน่งสีชมพูนะครับตามตำแหน่งคือหลักแสนสองครั้งก็คือเลขเก้าและเลขเก้านะครับ แล้วก็หลักร้อยบนหนึ่งครั้งก็คือเลขสี่นะครับ แล้วก็หลักสิบล่างหนึ่งครั้งก็คือเลขสี่แล้วก็มาบวกด้วยเลขหกหกคงที่อีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นห้าตัวเลขก็คือเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกสี่บวกหกคงที่ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสี่เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกคงที่เท่ากับสามสิบสองนะครับ ก็ลงท้ายตัวเลขสองจากนั้นนำสองไปบวกหนึ่ง คงที่สีน้ำตาลก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ สำหรับแต้มรวมสิบล่างบวกหน่วยล่างที่ทำได้ก็จะมีแต้มรวมสองแต้มรวมสาม แต้มรวมสี่แต้มรวมหกแต้มรวมเจ็ดและแต้มรวมเก้านะครับ สำหรับแต้มรวมล่างนะครับ สองตัวล่างนำมาบวกรวมก็คือ หลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างนะครับ ผลที่ออกมาบวกกันก็จะเป็นแต้มที่ออกมานะครับ ซึ่งวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกหกออกเจ็ดสี่สาม เก้าห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกหกสามนะครับ ก็นำหลักสิบล่างคือเลขหก แล้วก็หลักหน่วยล่างคือเลขสามนำมาบวกรวมนะครับ ซึ่งหกสามก็คือหกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ เก้าก็คือเก้าแต้มนะครับผลตัวเลขที่ออกมาซึ่ง ที่คำนวณไว้ก็จะมีแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มหกแต้มเจ็ดและแต้มเก้านะครับ ก็จะเข้าไปในตำแหน่งสุดท้ายนะครับ หกหลักที่ตั้งไว้นะครับ นับจากซ้ายไปขวาก็คือเลขเก้านะครับ ก็เข้าไปในตำแหน่งแต้มเก้านะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับในงวดที่ผ่านมาซึ่งตัวเลขก็ ออก เก้าหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็คือแต้มศูนย์นะครับก็ เข้าแต้มศูนย์นะครับ ในงวดที่ผ่านมาซึ่งก็ลง สูตรนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วซึ่งท่านผู้ชมก็ สามารถกดมารูป โปรไฟล์ช่อง Workman Channel นะครับก็จะเจอแถบหน้าหลัก แล้วก็แถบวิดีโอนะครับก็สามารถ ไปรับชมได้นะครับคลิปนี้ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อว่าลงไว้แล้วนะครับก็เป็นการลงไว้ เป็นสถิตินะครับก็สามารถ เข้าไปพิสูจน์รับชมย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าตัวเลขก็ ลงไว้ก่อนที่ตัวเลขจะออกมาทุกครั้งนะครับสำหรับทางช่องของเราไม่มีการ แก้ไขตัวเลขนะครับถ้าหลุดก็คือหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็จะบอก เป็นสูตรใหม่เป็นครั้งที่หนึ่งที่สองอย่างนี้นะครับก็มีสถิติให้ได้เลือกรับชมนะครับ ซึ่งตัวเลขของเราก็จะไม่ เน้นตัวเลขที่ตัวเดียวนะครับ เพียงเพื่อหวังยอดวิวนะครับแต่พอ สมาชิกตามแล้วก็ไม่มีโชคมีลาภอันนั้นก็เห็นแก่ตัวมากเกินไปนะครับสำหรับการทำช่อง แบบนั้นนะครับซึ่งทางช่องของเราก็จะไม่ทำนะครับ ก็จะเน้นผลประโยชน์ของสมาชิกที่เข้ามารับชมเป็นหลักนะครับ ซึ่ง อยู่ที่ยอดวิว ถ้าใช้ตัวเลขน้อยตัวก็จะมีการรับชมที่เยอะนะครับซึ่งก็ไม่เป็นผลดี ซึ่งตัวเลขก็อาจจะหลุดง่ายนะครับ ก็แล้วแต่แนวทางของใคร สำหรับทางช่องของเราก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวเลข ตรงนี้ก็หลักแสนสองครั้งก็คือเจ็ดและก็เจ็ดนะครับสิบบนหนึ่งครั้งก็คือเลขห้า สิบล่างหนึ่งครั้งก็คือเลขหกแล้วก็บวกหกคงที่นะครับสีส้มนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าบวกหกบวกหกคงที่เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกคงที่เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดลงท้ายตัวเลขหนึ่งก็เอาเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองก็เป็นแปดนะครับ แต้มรวมที่ทำได้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปดนะครับซึ่งผลออกมาวันที่สิบหก ทับสิบเอ็ดทับหกหกออกห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่นะครับ ซึ่งสองตัวล่างก็คือหนึ่งสี่ก็นำมาบวกรวมนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าแต้มนะครับ ก็เข้าในตำแหน่งที่สี่นะครับนับจากซ้ายไปขวาก็คือเลขห้าเข้าห้าแต้มนะครับ สำหรับแต้มรวมนะครับ ซึ่งผมก็บรรยายตามรูปภาพเพื่อให้ทัน กับตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับระยะเวลาก็ บรรยายให้ทันนะครับ ซึ่งผมก็จะบรรยาย รวดเดียวเลยนะครับ เพื่อให้ตัวเลข ไปตามสูตรตัวเลขนะครับก็บรรยายไปตามสูตรตรงนี้ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือ หลักแสนสองครั้งก็คือเลขห้าแล้วก็เลขห้านะครับ แล้วก็หลักสิบบนหนึ่งครั้งก็คือเลขเก้า แล้วก็หลักสิบล่างหนึ่งครั้งก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็มาบวกเลขหกคงที่นะครับ ก็จะเป็นห้าบวกห้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกหกคงที่ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกคงที่ก็เท่ากับยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกก็ลงท้ายตัวเลขหกก็หกไปเป็นตัวเลขแรกจากนั้นหกไปบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์เอาเลขศูนย์ จากนั้นศูนย์ไปบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็เท่ากับสามนะครับ แต้มรวมสิบล่างหน่วยล่างที่ทำได้ก็จะมีแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปด แต้มศูนย์แต้มหนึ่งและแต้มสามนะครับซึ่งวันที่หนึ่งทับสิบสอง ทับหกหกออกสองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็นำหลักสิบล่างก็คือเลขเก้าแล้วก็หลักหน่วยล่าง คือเลขหนึ่งนะครับนำมาบวกรวม ก็จะเป็นเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็เอาศูนย์ นะครับซึ่งผลที่ออกมาก็คือศูนย์แต้ม ตามที่คำนวณไว้ล่วงหน้าก็จะมีแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสาม ก็เข้าไปในตำแหน่งที่สี่เหมือนเดิมนะครับ ในเหมือนกับงวด ก่อนนะครับสำหรับสถิติ ก็เข้าไปศูนย์แต้มนะครับ ก็ก็เป็นไปตาม เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับซึ่งตัวเลขก็ ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรแต้มรวมสอง ตัว ล่างนะครับหรือว่าแต้มรวมสิบล่างบวกหน่วยล่าง ซึ่งตัวเลขก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ สำหรับสถิติตัวเลขก็ มีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็บรรยายตามรูปภาพตามตัวเลขที่พิมพ์ออกมา ซึ่งผมก็ได้ออกแบบสูตรขึ้นมาเพื่อ ให้รู้ว่ามีแต้มรวมอะไรบ้างนะครับที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างที่ออกไปแล้วก็คือสองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนำมาตั้งนะครับโดยใช้ตำแหน่งเดิมสี ขีดสีชมพูที่ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ก็คือหลักแสนสองครั้งก็คือเลขสองแล้วก็เลขสอง หลักสิบบนหนึ่งครั้งก็คือเลขเก้าหลักสิบล่างหนึ่งครั้งก็คือเลขเก้า แล้วก็มาบวกด้วยเลขหกคงที่นะครับ ก็จะเป็นสองบวกสองบวกเก้าบวกเก้าบวกหกคงที่ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้าเท่ากับ สิบสามบวกเก้า เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกคงที่เท่ากับ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดก็คือลงท้ายด้วยเลขแปดก็เอาแปดไปเป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้นแปดบวกหนึ่งคงที่สี น้ำตาลนะครับแปดบวกหนึ่งก็เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบก็คือศูนย์ลงท้ายก็เอาเลขศูนย์นะครับ จากนั้นศูนย์ไปบวกสองคงที่สีน้ำตาลก็เป็นสองนะครับศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะครับ แต้มรวมสิบล่างหน่วยล่างที่ทำได้ก็จะมีแต้มรวมแปดแต้มรวมเก้าแต้มรวมศูนย์ แต้มรวมสองแต้มรวมสามแต้มรวมห้านะครับ ก็เป็นแต้มรวมสองตัวล่างประจำงวดวันที่ สิบหกทับสิบสองทับหกที่ทำได้นะครับ ก็รอผลออกว่า ตัวเลขจะมาแต้มรวมตามนี้อีกครั้งหรือไม่นะครับ ก็เป็นการ ลงตัวเลขไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งก็ดูผลว่าจะมาตามนี้หรือไม่ สำหรับการบรรยายก็บรรยายอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชม รับฟังช่อง YouTube Workman Channel at อัศวินของเรานะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องของเรานั้นก็สนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับ การแสดงความคิดเห็นสำหรับสมาชิกที่ แสดงความคิดเห็นผมก็อ่านทุกข้อความนะครับ แล้วก็ทำสัญลักษณ์คือ กดรูปหัวใจให้นะครับ หมายถึงว่าผมได้อ่านแล้วนะครับ สำหรับ การ ลงตัวเลขในการคิดคำนวณสูตรตัวเลขใน ครั้งนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ